ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีวัดร้างเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยามค่ำคืน เพราะที่นั่นมีต้นตะเคียนใหญ่ อายุนับร้อยปีตั้งตระหง่านอยู่กลางลานวัด คืนหนึ่ง ชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องผี ตัดสินใจเดินเข้าไป เพราะได้ยินคำเล่าลือว่านางตะเคียนจะออกมาหากินทุกคืนวันพระ เขาถือไฟฉายเล็กๆ เดินเข้าไปในวัดร้างเงียบๆ ทันใดนั้น กลางสายหมอกขาว เขาเห็นร่างผู้หญิงงามคนหนึ่งค่อยๆ ปรากฏจากด้านหลังต้นตะเคียน ผมยาวสยายยาว ผิวซีด อมเขียวเหมือนไม้เก่า ดวงตาส่องแสงทองทอง และชุดไหมโบราณที่ขาดรุ่งริ่งพลิ้วๆตามลม ชายหนุ่มหยุดนิ่ง หัวใจเต้นดัง ยิ่งเขาส่องไฟฉาย แสงก็เผยให้เห็นรอยแตกเหมือนไม้บนผิวของเธอ และเลือดแดงๆ ซึมออกมาจากรอยนั้น นางตะเคียนค่อยๆ แย้มยิ้ม ยิ้มช้า ช้าอย่างน่าขนลุก ก่อนจะก้าวลอยเข้ามาใกล้ๆ กลิ่นหอมของดอกไม้แรงๆ ราวกับบังคับให้เขายกมือไหว้ โดยไม่รู้ตัว รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอไฟฉายตกอยู่ตรงโคนต้นตะเคียน แต่ไม่พบร่างของชายหนุ่ม มีเพียงผ้าสามสีผืนใหม่ๆ ผูกอยู่กับต้นไม้ เหมือนเพิ่งถูกใครนำมาถวาย